สวัสดีครับเราจะมาแนะนำวิธีการเก็บเต็นท์ส่วนใหญ่กระเป๋าเต็นท์มันจะเป็นแบบเป็นถุงใช่ไหมพี่เอก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รูดถ้าเราพับไม่ดีนะ ขนาดมันจะเข้าไม่ได้ กูพับแล้วพับอีกม้วนแล้วม้วนอีกนี่หามันยัดไม่ได้พอม้วนเสร็จตอนแรกมันเล็กพอจะเข้าถุงปุ๊บแม่งขยาย มันเป็นปัญหาโลกแตกแต่ถ้าใครที่เก่งแล้วก็ข้ามคลิปนี้กันได้ขอแนะนำมือใหม่นะครับมือใหม่ ไปเราจะไปพับเต็นท์กันไป ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาหูออกครับเอาหูออกดึงหูออกนะครับดึงหูออกครับ สี่มุมนะครับสี่มุม ดู ออกสี่มุมนะครับ
ยังยังตรงนี้มันจะมีข้างในมันจะมีที่เราผูกไว้นะ
เออ เราก็แกะ เราแกะที่ผูกไว้ออกให้หมดนะครับเชือกครับ ง่ายๆ เออพอเราออกแล้วเราก็ควร สะบัดนะครับ ฝุ่นครับก็กด แล้วก็เอาไม้ออกนะครับ ง่ายนะพี่เอกนะ
ง่ายง่าย
เพราะเต็นท์มันเล็กอะ เร็วไหม
ง่ายง่าย
ไหนยาก
อ่ะครับพี่กิ๊ฟตอนนี้ทำไงต่อครับผม
ตอนนี้เราต้องจัดทรงมันครับ ไม่ต้องเล่นนะ
ครับผมต่อเลย
อ่าเราจัดทรงนะครับ มันจะมีรอยของมันอยู่แล้วนะครับ ครับเราก็จัดทรงให้มัน ให้มันสมมาตรกันนะนี่คือสมมาตรแล้วแหละเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วมันเป็นเต็นท์เล็กไม่เหมือนเต็นท์ใหญ่นะครับ
ครับ
ครับแล้วเราก็พับครึ่งครับอ่าพับครึ่งครับ พับครึ่ง พับครึ่งครับ เราก็พับมานะครับนะไง สวยหรูสวยหรู ก่อนอื่นนะครับ
ตัวนี้เป็นไกด์นะ
อ่าเป็นไกด์ว่าเนี่ยเนี่ยเราก็ควร พับให้มันเท่ากับ เสานะครับ
ใช่
ปัญหาเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับพี่เอกครับ อ่าไล่ลมครับพี่เอกไล่ลมนะครับ อ่า ปัญหาเรานะครับไฟชีตครับ ครับเรา เราก็พับเลยนะครับ วางก่อนวาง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 
วางก่อนวาง
เออ นะครับพับไปเลยครึ่งหนึ่ง อ่า
ถ้าเป็นว่าวเลยเหรอ
เออพร้อมว่าวเลย
อืม
ได้
นี่ฮะเส้นให้มันสมมาตร
แล้วใครทำยังไงก็ได้ครับให้มันแบบ ให้มันให้มันให้มันจะพับกันได้ อ่าพับครึ่งหนึ่งนะสูตรผมนะ อ่าก็พับอีก ครับ อ่าพับเพียงพับไหม เออ ครับพับให้มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับมันจะเข้ามันจะเข้าล็อกของ ของตัวพื้นสีดำนะครับ
ให้มันให้มันไม่เกยพื้นสีดำ
เออ
ก็ได้แล้ว จบ
ให้มันอยู่ในพื้นสีดำนะครับ อ่าพับหัวมาหน่อยนึงให้มัน นี่ก็พอ
เห็นไหม
อ่าครับอ่าพี่ถ่ายเอายกนั้นถ่ายมาครับ ทำให้เป็นอย่างนี้ครับ
นี่นะครับมันจะพอดีเลย เห็นไหมฮะ
ใช่ อืมครับ แล้วเราก็ พับ
เอาทำไมถึงพับแค่นี้ครับพี่ชิดทำไมทำไมถึงไม่พับถึง
พับแค่นี้ครับ เพราะว่าพอเราม้วน
เสาเลยครับ
มันจะพอดีครับมันจะไม่รับนะครับ
อืม
อ่า
อ่าลองดูนะครับ
ดูครับพอเราพับแบบดีนะพอมันสมมาตรกันแล้ว ครับเอาค่อยๆครับ อ่ะสวยไหม แล้วมีแลบบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
เห็นไหมฮะพอมาก็พอดี
เห็นไหม พอดี
ไม่แลบ
ไม่แลบเล็กด้วย
อันนี้สำหรับเต็นท์ อ่ารุ่นก่อนๆนะครับที่มันกลมๆนะมันจะง่ายมากเลย
ยิ่ง ง่ายมากใช่
ส่วนรุ่นนี้จะเป็นแบนๆก็ใช้วิธีการนี้ได้เป็นพับๆไปก็ได้ครับ
เป็นวิธีการเดียวมันจะดูดีหน่อย มันจะง่ายนะ
ใช่
ครับ นี่ครับ โอ้โหมันเล็กกว่าถุงด้วย <laughs> อ่ะง่ายไหม ง่ายเองพอดีนะ
พอดีเป๊ะเลย
สุดยอดเลย
อันนี้จะทรงกลมๆหน่อยแต่ว่าถ้าซื้อมาจะทรงแบนๆนะเราก็สามารถ
อ่า
ประยุกต์ได้หมดเลย วิธีการเดียวกัน
ครับปิ้นนะครับนะ รัดนะ
ง่ายง่าย ยิ่งเป็นถุงอย่างนี้ยิ่งง่าย <laughs> ถือด้านข้างได้เลยเนี่ยมันมีหูด้านข้างไงถือ
ดูดิ นะครับง่ายครับ
อืม
สวยเล็กเลยนะง่ายๆไม่บวมไม่อะไร
ใช่ ใช่
อืม ครับ การพับเต็นท์รุ่นนี้นะครับพับง่ายๆสบายๆวางให้เป็นขนานแบบเดียวกันแล้วค่อยๆพันค่อยๆม้วนนะฮะให้ลมมันมีในเต็นท์น้อยที่สุดอ่าแล้วจะทำให้มันอันเล็กลง ครับคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้อ่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่เอกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางคนน่ะมันไม่เป็นก็ไม่เป็นจริงๆคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่เป็นแล้วกันนะครับ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับนะครับตากล้องตากล้องอยู่ข้างหลังครับตากล้อง <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามนะครับตากล้องมี channel นะครับ ชื่อ Hi
คาเฟ่
Hi Cafe อืมอยู่แถวพระรามเก้านะครับ Hi Cafe อยู่ตรงแยกรามคำแหงครับ ปิดไปแล้วนี่ <laughs> เจอกันครับ บ๊ายบาย
แถมแถมแถม วิธีเก็บศาสตร์นะครับ โอ้โห สี่เหลี่ยมแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้โห อะไรวะ เป็น simulator ด้วยหันมาด้วยไหม
อันนี้ก็ใช้ดีเลยนี่ นี่ของพอดีเลยด้วยนี่ เออไม่ต้องมารีวิวหรอกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ของแถมของแถม
อันเนี้ย เอาไปปิกนิกแบบฝรั่งอ่ะ ไปไอแถวแถวป่ากล้วยอ่ะ กับน้องๆอ่ะ
ไปทำไปทำอะไรวะกับน้องๆปากกล้วยมึงไปเฮ็ดอีหยัง ไอ้ไอ้จริงไม่เป็นนะเนี่ย เฮ้ย
พับเต็นท์ไม่ต้องแก้ <laughs> พับไอ้นี่ต้องแก้
เหมือนจะง่าย
<laughs> เซียนพับเต็นท์นะครับ
ทำไมอ่ะ
แต่พับกาวชีทไม่เป็นนะ
ทำไมต้องเป็น
ทั้ง
ทำไมเป็นอย่างนี้
ทั้งที่มันก็สมมาตรของมันอยู่แล้ว
ง่ายจริงๆมันต้องง่ายฮะ
คราวหน้าเราจะมาพบกับการรีวิว
เก็บ
เก็บกาวชีทนะครับ อืม <laughs>